พาชมที่นาแปลงสวยค่ะ แปลงนี้นะคะมีเนื้อที่อยู่ 6 ไร่ 79 ตารางวาค่ะ ทางเรานะคะขายเพียงไร่ละ 250,000 บาทค่ะ มีทางสาธารณประโยชน์นะคะ กว้างถึง 5 เมตรเลยค่ะ มีระบบน้ำนะคะ มีทั้งน้ำประปาค่ะ และบาดาลนะคะ ไฟฟ้าค่ะ มีพร้อมให้หน้าแปลงแล้วนะคะมีพื้นที่ทำสวนนะคะ โซนด้านหน้าแปลงด้วยค่ะ ที่เหลือนะคะเป็นทุ่งนากว้างนะคะ ยาวทั้งผืนเลยค่ะ เดินทางสะดวกนะคะ ห่างจากอำเภอป่าซางค่ะ เพียง 1.5 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ จากตัวเมืองลำพูนนะคะ มายังที่ดินแปลงนี้ค่ะ เพียง 13 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ใกล้โรงเรียนนะคะใกล้โรงเรียนค่ะ ป่าซางค่ะ พิกัดที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ที่บ้านล้องค่ะ ตำบลป่าซาง อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูนนะคะ เหมาะสำหรับทำการเกษตรค่ะ บ้านสวนนะคะ หรือใคร